ตอนนี้อยู่กับผมคิวเอง วันนี้มีอัปเดตใหม่เป็นปุ่ม Hitbox เป็นปุ่มที่เล่นกันใน Roblox นะ แบบที่ Roblox เล่นกัน แล้วเล่น map Friday Night วันนี้ผมจะมาเล่นปุ่ม Hitbox ไว้ที่คอนโซล นี่ Hitbox กด save แล้วกด X ถ้าอยากได้ปุ่มแบบเลยก็เลื่อนกดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเจอปุ่มเดิมเอง มันจะมีปุ่มซ้ายปุ่มขวา แล้วก็คีย์บอร์ดที่ถ้าใครมีก็สามารถต่อเล่นได้ เอ้าอะไร กดผิด เดี๋ยวเอาไง อะไรเนี้ย เอาไปที่หน้าหลักก่อน ไปที่ เราจะมาเล่น week 4 week เนี่ย โดยเล่นปุ่ม hitbox นี่แหละ โอเค E R O E E E
3, 2, 1, go!
สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย